สวัสดีครับกลับมาพบกับผม Om Guitar อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมมาสอนอินโทร และโซโล่เพลงหนีบ่ม้ม นะครับ ของมนต์แคนแก่นคูนนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยว เราไปดูกันได้เลยนะครับว่าเล่นยังไงนะครับ อินโทร เนี่ยจะมี เสียง น่าจะเป็นเสียงบูดไหมครับไม่แน่ใจเนาะน่าจะเป็นเสียงบูดมาก่อนครับแล้วก็ต่อด้วยกีตาร์นะครับโอเคกีตาร์เล่นยังไงนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปกันได้เลยนะ ประโยคแรก ตรงนี้นะครับเราเอานิ้วชี้ไปทาบไว้ที่สายที่2และสายที่3นะครับในแฟลตที่10นะครับ แบบนี้นะครับ เราดีดสายที่2แล้วก็สายที่3เนี่ยเราดีดแล้วก็เป็น hammer on ไปหาเฟลตที่12นะครับสาย2สาย3นะครับ แล้วก็กลับไปที่สาย2เฟลตที่10อีกทีหนึ่ง แล้วก็ไปที่สายที่3เฟลตที่10นะครับใช้นิ้วก้อย แล้วก็เฟลตที่7ใช้นิ้วชี้นะครับแล้วเป็น pull off นะครับ นะ อีกหนึ่งครั้ง pull off มาหา จากเฟลตที่10มาหาเฟลตที่7นะครับก็จะเป็น โอเคต่อไป ตรงนี้เล่นเหมือนเดิมตรงนี้นะนิ้วชี้ท่าไปเหมือนเดิม สายที่3 hammer on ไปจากที่2สายที่2เฟลตที่13ดันสายเข้าหาเฟลตที่15นะครับ สองประโยคติดต่อกันนะครับ one two three โอเคนะครับประโยคต่อไป เราดีดสายที่2เฟรตที่10ต่อไปสายที่1เฟรตที่12ดันสายไปหาเฟรตที่13ครึ่งเสียง เป็นสตาคาโต้นะครับเป็นตึ๊บแล้วก็เราใช้ pick อุดไว้นะครับ ดันสาย12 8 13 12ก็เป็น ตัวนี้จะเป็นโน้ต3พยางค์กับเป็น2ชั้นนะครับ เป็นโน้ต hammer on นะครับ hammer on แล้วก็ pull off มา เฟตที่10 เฟตที่10 12นะ10 12 10นะครับแต่มันจะเร็วนิดนึง แล้วก็มาจบที่สายที่2เฟตที่13นะครับแบบนี้นะ นะครับต่อไปสายที่3เฟตที่14นะครับสไลด์มา สาย2เฟตที่13 15นะครับ สาย3เฟตที่10 hammer on แบบ12แล้วก็สายที่2เฟตที่10 hammer on ไปหาเฟตที่13นะ นี่นะ ตรงนี้ใช้นิ้วนางก็ได้นะหรือนิ้วก้อยก็ได้ แล้วแต่เราถนัดนิ้วไหนนะครับก็จะเป็น โอเคนะครับ ตั้งแต่ต้นอีกทีหนึ่งนะช้าๆนะครับ one two three โอเคต่อไปรอบที่2นะครับเหมือนเดิม ตรงนี้เหมือนเดิมต่อไปตรงนี้ก็เหมือนเดิม แต่ตรงนี้ไม่เหมือนเดิมนะครับก็จะเป็น ตรงนี้จะเป็นสายที่3เฟตที่14ต่อไปสายที่1เฟตที่15ดันสายไปหา17สตาคาโต้นะครับ เอา pick อุดไว้17 15นะครับ แล้วก็เป็น ตรงนี้เป็นโน้ตสามพยางค์ขับเป็น2ชั้นเหมือนกันนะครับจะเป็นสายที่1เฟตที่13 15 13แล้วก็บาร์ที่12นะครับ นะดีดเป็นแบบนี้ตีดีนะครับ นะ ต่อไปชุดสุดท้าย ตัวนี้จะเป็นสไลด์มา เฟตที่ 13 2 ครั้งสาย 2 เฟตที่ 10 13 สาย 1 เฟตที่ 10 สาย 2 เฟตที่ 13 ดันหา 15 ต่อไปจะมีเสียงบูดเข้ามาแบบนี้ ซึ่งเล่นเหมือนกันแล้วก็ต่อด้วยกีตาร์อีกทีหนึ่ง โดยเล่นเหมือนกันนะครับเล่นลูกเดียวกันโอเคนะครับนี่คืออินโทรมีแค่นี้นะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตตั้งแต่ต้นนะครับช้าๆนะ one two three โอเคนะครับนี่คือท่อนอินโทรนะครับ ต่อไปท่อนโซโล่จะคล้ายๆกันนะครับอยู่ในฟอร์มเดียวกันนั่นแหละนะครับโอเคต่อไปท่อนโซโล่ก็จะมีเสียงวูดเข้ามาก่อนเหมือนเดิมนะแล้วก็ต่อด้วย กีตาร์โซโล่เหมือนเดิมนะครับโอเคเดี๋ยวไปกันเลย ตรงนี้ เหมือนเดิมนะครับจะเล่นเหมือนกัน เล่นเหมือนกันเลยนะแล้วก็ต่อไป ตรงนี้ก็เหมือนกันกับ intro นะครับแต่พอหลังจากนี้นะครับอีกทีนึงนะ ตรงนี้จะเป็น เราเป็นโน้ตพอเราดันสายปุ๊บ เรา pull off จากเฟลตที่ 13 มาหาเฟลตที่ 10 แล้วก็สายที่ 1 เหมือนเดิมเฟลตที่ 12 ดันสาย 13 อุดสายไว้ 12 แล้วก็เป็นโน้ต3พยางค์กันเป็น2ชั้น hammer on สายที่2เฟลตที่ 13 นะครับแบบนี้นะ แล้วก็ตรงนี้ก็เหมือนเดิมกับ intro แตกต่างกันนิดเดียวนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะตั้งแต่นี้นะ โอเคนะครับต่อไปรอบที่2รอบที่2ตรงนี้ก็เหมือนกัน แล้วก็ต่อไปตรงนี้จะเป็น ตรงนี้จะเป็นสายที่3เฟตที่10แล้วก็นิ้วชี้เฟตที่7อาจจะเป็น pull off มา10แล้วก็7 10นะครับ พอเล่นตรงนี้ปุ๊บ สไลด์เข้าหาเฟสที่12นะครับ สายที่2เฟสที่10 13และสาย15รอบ2นะครับ ต่อไปนะครับ ตรงนี้จะเล่นที่สายที่2เฟสที่13 2ครั้ง ต่อไปสายที่1เฟสที่15ดันสายเข้าหาเฟสที่17เป็น staccato เหมือนเดิม แล้วก็15นะครับ แล้วก็ต่อไป pull off มาหาเฟสที่13นะครับ นะ pull off 15มา13ดีด15นะ ต่อไป13กับ12นะครับ13 12 13 12 10 12 10 8 10นะครับแบบนี้นะ นะครับอีกรอบนะ โอเคนะครับ แล้วก็หลังจากนี้ก็จะเป็น มันก็เหมือนกันนะครับ ต่อไป โซโล่ทั้งหมดนะครับจะช้านะ one two three ก็ พอตรงนี้นะครับจะเป็นท่อนร้องเนี่ย ท่อนร้องตรงเนี้ย กีตาร์กับเบสเนี่ยจะเล่นเป็น rhythm นะครับ จะเล่นเป็น rhythm ตรงนี้จะเล่นเป็น rhythm นะครับ rhythm นี้เล่นยังไง ก็จะเป็นเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ฟังหนึ่งรอบก่อนนะครับ3 4 ตรงนี้จะเป็นท่อนร้องนะครับแต่จะกีตาร์กับเบสเนี่ยจะเล่นเป็น rhythm นะครับแล้วก็จะมีเสียงพิณเข้ามาอะไรก็ว่าไปนะครับตรงนี้ผมก็จะมาสอนด้วยนะครับโน้ตเสียงแรกตรงนี้ก็จะเป็นโน้ต D นะครับก็คือสายที่5 เฟลตที่5นะครับ ต่อไป สาย5สายเปล่า สาย5ยังอยู่ที่เฟลตที่5นะครับตอนนี้ยังอยู่ที่สายที่5อยู่นะครับสายที่5เฟลตที่5สายที่5เปิด เฟลตที่5เฟลตที่3เฟลตที่1นะครับ ต่อไปสายที่5สายเปิด เฟลตที่1เฟลตที่3เฟลตที่3เฟลตที่1สายเปิด แบบนี้นะ ตึกตึก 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 ตึกต่อไป ตรงนี้สไลด์นะครับสายที่5เฟลตที่5สไลด์ขวา7สายที่5สายเปิด เฟลตที่3เฟลตที่5นะครับ ต่อไป สายที่5เฟลตที่5สายที่4เฟลตที่2เฟลตที่3นะครับ ต่อไปเฟลตที่3เฟลตที่5แล้วก็สายที่5เฟลตที่5นะครับก็จะเป็นตืดดึง ตืดดึง แล้วก็ตืดดึงแล้วก็กลับไปที่สายที่5เฟลตที่5เฟลตที่3เฟลตที่1นะครับนี่คือ1รอบนะ พอหลังจากนี้ปุ๊บก็จะเป็นแบบนี้อีกสายที่5เฟลตที่1เฟลตที่3เฟลตที่3เฟลตที่1สายเปิด นะครับ แล้วก็สไลด์จากเฟสที่5แบบเฟสที่7อีกทีหนึ่ง สายเปิด เฟสที่3เฟสที่5แล้วก็ สายที่5เฟสที่5สายที่4เฟสที่2เฟสที่3ต่อไปเฟสที่3เฟสที่5สาย5เฟสที่5แล้วก็จบด้วย สายที่5สายเปิดเฟสที่3แล้วก็เฟสที่5นะครับตรงนี้มันจะเล่นเหมือนกันนะครับ2รอบเนาะก็ทุกท่านลองไปฟังดูนะครับ นะครับช้าๆนะ เฉพาะตรงนี้นะครับ3 4ตึกตึก ตึกตึก ตึกตึก ตึก ตึกตึก ตึกตึก ตึก ตึกตึก ตึกตึก ตึก ตึกตึก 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 แล้วก็จบท่อนนี้แล้วก็ไปท่อนต่อไปนะครับเพราะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตอินโทรทั้งหมดให้ฟังหนึ่งรอบนะครับ one two three ปึ้ม ปั๊บปั๊บ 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 โอเค มีแค่นี้นะครับ ก็ให้ทุกท่านลองฝึกกันดูนะ น่าจะไม่ยากนะครับเพลงนี้เนาะ โอเคนะครับ ถ้าวิดีโอนี้ทุกท่านชื่นชอบนะครับ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของผมด้วยเนาะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปว่าผมจะมาสอนเพลงอะไรนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ